มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ณิชายอมเปิดใจพูดครั้งแรกถึงสถานะหัวใจตอนนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เซ็นทรัลเวิลด์นางเอกสาวณิชานัฐณิชา ได้มาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ จากนั้นได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะคะ หลังเกิดกระแสดราม่าความสัมพันธ์ระหว่างนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน และก็ณิชา ณิชากล่าวว่าช่วงนี้สบายดีไม่มีอะไรเลย คนส่งกำลังใจเยอะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ช่วงที่ผ่านมาก็ทำงานไม่ค่อยมานั่งเช็คอะไร แต่ก็ขอบคุณค่ะ หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆจากทุกคนอยู่แล้ว เราก็เป็นตัวของเราใช้ชีวิตในแบบของเราก็แฮปปี้ดี หนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆมาตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรทุกคนก็ support เต็มที่มากๆอยู่แล้ว ดีใจที่มีทุกคนรอบตัวดีแบบนี้ณิชาเปิดใจเรื่องทุกคนเป็นห่วงไม่ต้องห่วงนะคะ หนูใช้ชีวิตปกติค่ะ เห็นไปปาร์ตี้กับเพื่อน ไม่เห็นบ่อยเลย อันนี้ต้องแก้ข่าวคนเข้าใจผิดมาก แค่วันนั้นวันเดียวค่ะ ไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อน เรารู้สึกว่าเลขสองปีสุดท้ายแล้วคนอื่นก็จัดปาร์ตี้ต้อนรับเลขสาม แต่หนูอยากอำลาเลขสอง ก็เลยจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก็สนุกมากค่ะ สำหรับเรื่องราวที่ผ่านมา move on ไม่พูดได้ไหมคะ ตอนนี้อยู่กับปัจจุบัน ความสุขตอนนี้เหมือนเดิม ใช้ชีวิตได้ทำงานกินของอร่อย เที่ยวกับเพื่อนๆ ก็แฮปปี้แล้วค่ะ ตอนนี้แฮปปี้กับความโสดหรือเปล่า แฮปปี้ดีค่ะ เมื่อถามว่าใช้คำว่าโสดได้หรือยัง ณิชาตอบว่าอยู่คนเดียวค่ะ ทุกคนเป็นห่วงขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เรา move on ไปเลยเนาะสวยๆของเรา
ใช่ค่ะก็ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะ หนัง Thunderbolt จะเข้าวันที่หนึ่งพฤษภาเราก็ต้องมาดูหนังกันค่ะ
เออพี่โสดตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสดใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังณิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ